ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค นะ สมุทัยกับนิโรธเกิดกับดับ นะ คำว่าสมุทัยมีหลายชื่อ เหตุเกิด หรือนิทานะสัมภวะเหตุเป็นแดนเกิดชาตกะปัปภวะเกิดหมดนะ การที่ปรากฏขึ้นการปรากฏขึ้นของขันธ์ <coughs> การปรากฏขึ้นแห่งความรู้นะ จิตไปรับรู้อะไรเนี่ยเกิดนี่เกิด นิโรธคือดับ ทุกอย่างเนี่ยมีคนไปถามพระเจ้าหมด สมุทัยคืออะไรนิโรธคืออะไรมีคนถามพระเจ้าว่า คำว่านิโรธนิโรธ นั้นหมายถึงอะไรพระเจ้าข้า ความดับความดับหมายถึงอะไร พระตถาคตบอกว่า คือความดับแห่งรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ <coughs> นะ นั้นสมุทัย ก็คือการเกิดขึ้นแห่งรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ธรรมชาติใดที่มีการเกิดและมีการดับธรรมชาตินั้นถูกเรียกว่ากองทุกข์หรือทุกขสัจ ส่วนใหญ่เราชาวพุทธแม้แต่พระเอง ก็เข้าใจอริยสัจสี่ผิด คิดว่าทุกข์คือความรู้สึกทุกข์เฉยๆ <coughs> จนเข้าใจไปถึงต่างประเทศ ฝรั่งมังค่าเลยบอกว่าทำไมพระพุทธเจ้าสอนแต่เรื่องความทุกข์ ไม่สอนเรื่องความสุข เข้าใจผิดเนี่ยนะ พระพุทธเจ้าสอนเรื่องสัจจะความจริงของโลก ว่าทุกอย่างมีการเกิดและการดับ ทุกข์ ทุกข์ในอริยสัจนั้นไม่ใช่แค่ความรู้สึกทุกข์ แต่คือขันธ์ทั้งห้า คือธรรมชาติใดก็ตามที่มีการเกิดและมีการดับ ธรรมชาตินั้นถูกเรียกว่ากองทุกข์ แก้ว ดับได้ไหมได้แตกได้แก้วก็เป็นทุกข์